สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็กำลังจะทำข้าวให้น้องภูมิกินนะคะ เป็นข้าวมื้อเย็นนะ วันนี้น้องภูมิจะกินอะไรรู้เปล่า
กินไก่ทอด
กินไข่ทอด วันนี้แม่ไม่ได้ทำไข่ทอดให้กินนะ แม่กำลังจะทำข้าวผัดไข่ให้น้องภูมิกิน กินไหม
กิน
กิน โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้น้องภูมิก่อนนะคะ
ครับ
นี่นะคะ อันนี้ก็แม่ก็ได้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็แครอท แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็จะมีข้าว แล้วก็ไข่นะคะ ตั้งไฟก่อนเลยนะ โอเค ใส่ไปแค่นี้พอ จากนั้นนะคะเราก็ใส่กระเทียมนะคะ ลงไปผัดก่อนเลยนะคะ ผัดจนกระเทียมเหลืองเนาะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่หมูลงไป แล้วเราก็ผัดจนหมูสุกนะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่ไข่เข้าไปเลย แล้วก็ยียีให้เป็นแบบนี้ ใส่ข้าวลงไปเลย ผัดผัดผัด แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาไปนิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึง ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย นี่นะคะ หลังจากที่เราคนเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ก็จะใส่ไปทีเดียวหมดแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ผัดเข้ากันเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบประมาณนี้ เราก็จะผัดไปอีกสักพักหนึ่ง เพื่อให้แบบผักมันนิ่มๆหน่อยนะคะ น้องภูมิจะได้แบบเคี้ยวง่ายๆ โอเคค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดของน้องภูมิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมแบบควันแบบกำลังขึ้นเลยนะ หอมมากๆเลยค่ะ นี่ ภูมิครับ แม่ทำข้าวให้เสร็จแล้ว นี่ นี่ข้าวผัดน้องภูมินะ ภูมิกินเองได้เปล่า
โห
กินยังไง
โคตรน่ากินเลยอ่ะ ผมกินเองเลย
เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนให้ก่อนนะ
กินเองเลย
รอก่อนนะครับ
ครับ จังหวะครับ
อ่ะชั่งน้ำหนัก อ่ะ ชั่งเลย กิโลครับ
ไอ้เจ้าแม่
ไหน
ตังโง่
โอ้ สองโลไหนอ่ะ สิบสี่จุดแปดห้า ไป
ป้า
เอามากินข้าวที่ที่แม่ทำให้กินอ่ะ อันไหนครับ โอ้
เด็กโก
น่ากินไหม
เด็กโกด้วยแม่
อ่ะ มีไส้กรอกด้วยเหรอ แครอทครับ
ใช่อ่ะ เด็กโดด
อ่ะ หนูลองกินสิ ลองตักกินดิ อร่อยเปล่า โอ้โห คำใหญ่เลย อร่อยไหมครับ
แล้วก็
อร่อยครับ กินเยอะๆเลยนะ
ของผู้
อันนี้ของพ่อกับแม่ไง เป็นยำวุ้นเส้น ใส่ไส้กรอกนะ น้องภูมิยังกินไม่ได้เพราะว่ามันเผ็ดรู้ไหมครับ
อืม
น้องภูมิกินอันนี้ก่อนนะเนี่ยที่แม่ทำให้กินน้องภูมิกินให้หมดเลยรู้เปล่า
กูก็กูก็กูจะได้กูก็ตก
เออใช่ครับต้องรอให้น้องภูมิโตก่อนถึงจะกินเผ็ดได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค โอ้โหตักคำยังใหญ่เลยค่อยๆกินดิ เดี๋ยวหก
แต่ว่าคือบาย